ค่ะกลับมาติดตามข่าวภาคเหนือกันต่อในช่วงนี้ค่ะ
ครับช่วงนี้จะพาไปที่จังหวัดลำปางนะครับเขาบอกว่าลอยกระทงที่ลำปางหรือว่าล่องสะเปาเนี่ยนะครับจะเริ่มก่อนใครเลยนะครับจุดนี้ก็คือที่ชุมชนตำบลชมพูแล้วก็ตำบลปงแสนทองนะครับเขาก็มีการร่วมกันจัดพิธีขอขมาพระแม่คงคาของแม่น้ำนะครับเพื่อเป็นการที่จะสืบสานประเพณีล่องสะเปาเปิดตัวเทศกาลงานลอยกระทงประจำปี
ค่ะ
2563 ที่ถือว่าจัดขึ้นก่อนใครในจังหวัดลำปางเลยนะครับ ที่ตำบลชมพูและตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองลำปางนะครับก็ได้มีการประกอบพิธีขอขมาพระแม่คงคาแม่น้ำวังบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับมีชาวบ้านจากหลายชุมชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝากฝั่งของลำน้ำแม่วังต่างก็พากันนำรถสเปาหรือว่ารถกระทงใหญ่ที่ได้มีการประดิษฐ์ประดอยขึ้นจากวัสดุพื้นบ้านแล้วก็วัสดุธรรมชาตินะครับมาตกแต่งด้วยดอกไม้ แล้วก็มีการประดับไฟสีต่างๆตามความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละชุมชนให้สวยงามตามแบบวิถีของชาวบ้านนะครับก็มาเดินร่วมกันเป็นริ้วขบวนแห่โดยได้เดินไปตามถนนภายในหมู่บ้านแล้วก็ถนนเลียบฝั่งแม่น้ำวังตั้งแต่บริเวณภายในชุมชนบ้านฟ่อนไปจนถึงบริเวณริมท่าน้ำแม่น้ำวังที่บริเวณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติชุมชนบ้านฟ่อนตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางนะครับ
สำหรับงานเทศกาลล่องสะเปาจาวบ้านฟ่อนนะคะก็ถือว่าเป็นงานประเพณีเล็กๆของชุมชนที่กลุ่มชาวบ้านในเขตท้องที่ตำบลชมพูและตำบลปงแสนทองนะคะได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะในวันแรม1ค่ำเดือน11หลังเทศกาลวันออกพรรษาภายใต้การสนับสนุนการจัดงานกิจกรรมจากเทศบาลเมืองเขลางนครโดยถือเป็นงานประเพณีล่องสะเปาที่จัดทำขึ้นเป็นแห่งแรกของจังหวัดลำปางก่อนที่ทางจังหวัดค่ะจะได้ร่วมกันจัดงานล่องสะเปาใหญ่ขึ้นในวันเทศกาลวันลอยกระทงที่จะถึงนี้นะคะซึ่งการจัดงานค่ะและการทำกิจกรรมร่วมกันของชาวบ้านในครั้งนี้ก็เป็นไปตามคติความเชื่อเป็นการขอขอบคุณต่อพระแม่คงคาและแม่น้ำวังที่ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีการใช้น้ำในการหล่อเลี้ยงชีวิตทั้งในการอุปโภคบริโภคกันด้วยนะคะ
ครับที่อื่นไม่ทันแล้วนะครับที่บ้าน